ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้โดยรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่เขาเรียกว่ายังไง ออกได้หลายหน้ามากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวรถทำเงินหรือว่าเอาไปแต่งซิ่งเออวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยชอบไปแต่งซิ่งซิ่งรับสาวตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีหรือนะครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่มีรถคันแรกเฮ้ยไว้ขนนู่นขนนี่เพื่อไปค้าขายนะครับต่อยอดทางธุรกิจคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันโดยคันนี้จะเป็นรถของ เอฟ ซี พี่ต่ายที่อยู่อำเภอสตึกเป็นของคุณพี่ณัชชาชุรำนั่นเองซึ่งลูกค้าจองแล้วโอ้โหตามมากๆเห็นเทรลเลอร์ลงเห็นรุ่นนี้ลงเป็นไม่ได้เลยนะครับต้องทักมาถามหลังไมค์ตลอดอ่า คุณต่ายครับรถมาหรือยังอันนี้จริงเขาก็เรียกพี่ต่ายพี่คือเขาเรียกพี่ตามเขาเรียกว่าตามช่องที่เราพูดอ่ะเออเป็นชื่อทางการตลาดที่เราที่เราตั้งขึ้นอ่ะแต่ที่จริงเราก็เป็นน้องเขานั่นแหละเออครับ รถคันนี้นะครับที่คุณพี่ณัชชาชื่อรำเลือกใช้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S ราคาเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยราคามันถูกมากๆเลยเมื่อเทียบกับความสวยของมันอันนี้มันสวยแบบเรียบๆนะสีขาวไซบีเรียนมีให้เลือกสองสีนะครับก็คือสีขาวกับสีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์เงินก็จะเป็นคันที่ปล่อยไปเมื่อวานเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทคือ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง แต่บางคนนะครับก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมมันดูแปลกๆมันไม่เหมือนเจ้าตัวเกรด S ทั่วไปเลยมันเป็นไฮโซหรือเปล่านี่ไม่เขาเอาเจ้าตัวล้อแม็กของเจ้าตัว แอล ดี เอ มาใส่เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูนี่นี่นี่ครับนี่ อ่ะดูเลยก็ได้โดยเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับปกติแล้วเขาจะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบห้า นิ้วแต่อันนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นของเจ้าตัว แอล ดี เอ นะเป็น สิบหก นิ้วเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ เป็นแม็กแท้ของ Isuzu เลยนะนี่ก็ต้องบอกว่าหูยมันดูหรูหรามันดู เปลี่ยนไปจากเดิมมากๆอันนี้คือแค่เราเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะมันก็ยังดูสวยน่าใช้เลยด้วยราคา หกแสนห้าพัน บาทไม่แพงนะครับกระจังหน้าที่ได้มาก็จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นสีเทามีโลโก้ Isuzu สีโครเมียมให้มันเป็นโครเมียมมันไม่ใช่สีสีเป็นสีขาวไซบีเรียนนะนี่ แล้วก็ไฟหน้าของเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟแบบ multi-reflector หรือว่าเจ้าตัวไฟตาเพชร ส่องเป็นบริเวณที่กว้างทำให้เรามองรอบๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะไฟเลี้ยวมีมาเออไฟเลี้ยวต้องมีมาให้ทุกรุ่นไหมวะ <laughs> เออนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเบ้าไฟตัดหมอกมีรองรับให้นี่ สวยมากๆนะครับอันที่จริงอ่ะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ต่ายใฝ่ฝันเลยบางคนเซลมาไอหัวล้านสรุปแกจะเลือกรุ่นไหนกันแน่วะคือแกชอบทุกรุ่นเฮ้ยมันชอบทุกรุ่นจริงๆนะซึ่ง เราลองคิดในมุมกลับกันถ้าพี่ต่ายออกรถไปค้าขายสักคันนึงเฮ้ยคันนี้ไหมราคาไม่แพงเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นเจ้าสวนดีเฮ้ยความคิดความฝันของคนเออมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะเออแต่มันก็รถอีซูซุมันก็สวยทุกรุ่นมันตัดสินใจลำบากลำบากเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้รถอีซูซุก็มาดูช่องของพี่ต่ายนะจะได้เห็นรถทุกรุ่นทุกแบบเลยที่เป็นรถอีซูซุเนี่ยเออ แล้วก็ยังไม่มีรีวิวเทียบกับคู่แข่งนะอันนั้นไม่ไม่รีวิวแต่เฉพาะรถ อีซูซุ นะครับอ่า ระบบความปลอดภัยที่ให้มาเบรก เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็มีมาให้อันนี้พี่ต่ายล้างทำความสะอาดพร้อมใช้แล้วกระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเราสามารถพับได้เลยแบบนี้แต่มันปรับด้วยไฟฟ้านะแต่ว่าพับพับมือเอานะครับใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบนี้โอ้ยโอซาเช็ดแล้วยังไม่ได้เช็ดตรงนี้เดี๋ยวเราไปเช็ดดีกว่า ล้างไว้แล้วแต่ว่าฝนตกพี่ต่ายต้องมาเช็ดใหม่โอ้โหสามมาตั้งแต่หกโมงสิบนะ เอฟ ซี ถามว่าทั้งสองคันที่ถามเลยว่ารับรถได้เช้าสุดเท่าไหร่พี่ต่ายบอกเอาเลยแปดโมงเนี่ยเจอกันได้เลยนะครับเพราะเรามั่นใจเรามาก่อนลูกค้าแน่นอนก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เราไปดูด้านท้ายกันบ้าง โอ้โหด้านท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ กันชนท้ายไม่มีมาให้แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบจะมีลูกค้าพี่ต่ายนะที่ ออกตัวที่มีกันชนท้ายท้ายไปแต่ถอดอยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นแบบนี้เลยกันชนท้ายก็แบบเปลือย สวยนะครับสวยนี่เป็นแบบนี้ถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ยางนะครับยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อสิบห้ากระทะสิบห้าเหมือนเดิมนะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนแบบนี้เลย มือจับท้ายนะครับอันนี้ก็จะ พี่ต่ายว่าพี่ต่ายสั่ง เป็น ตัวโครเมียมไปต้องใส่เข้าไปจัดชุดหน้าหมดเลยเดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มือจับท้ายของเขาจะเป็นสีดำนะแล้วก็กระบะ liner นะครับอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยลูกค้าพร้อมใช้งานเลยแล้วกระบะท้ายมันถูกออกแบบให้กว้างมากๆเพราะฉะนั้นมันจึงบรรทุกสินค้าได้เยอะทำให้ลดผล แต่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ลดผลสิทำให้เพิ่มผลกำไรต่อเที่ยวเออนี่ คือก็ใส่ได้เยอะไงรอบเดียวคุ้ม เอาทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างที่พี่ต่ายทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไงไปไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด S นะเฮ้ยถึงมันเป็นตัวเริ่มต้นนะแต่ว่าข้างในมันก็ไม่เริ่มต้นมันดูหรูหรามากๆอุปกรณ์พื้นถงพื้นฐานอะไรเนี่ยเขาจัดการมาไว้ครบเซตเรียบร้อยอันนี้เราสามารถไปอัปเกรดได้เพิ่มนะโอ้แมงเม่าก็บินเยอะมันจะบินเข้าไปทำไมวะในรถเนี่ย <laughs> เออไปทางอื่นไปทางอื่นขี้เกียจเช็ดนี่นะครับประตูแคบก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ บริเวณช่องแคบด้านหลังถึงก็เป็นตัว S เตี้ยแต่เราสังเกตดูไหมเฮ้ยมันไม่ได้แคบนะ อันนี้ ผู้ชายอย่างพี่ต่ายเนี่ยเข้าไปนั่งได้สบายๆนะมันกว้างมากๆเนี่ย เนี่ยเบาะแคบจัดการให้เรียบร้อยอันนี้คนนั่งก็ได้นะครับหรือนั่งก็สามคนไปนั่งได้สบายเลยเนี่ยแล้วก็ถ้าไม่มีคนนั่งเนี่ยเวลามีสัมภาระสัมภาระเราก็ใส่ได้วางไว้ข้างหลังก็ได้ไม่เปียกฝนด้วยสุภาพสตรีขับรถไปซื้อของนี่ใส่เลยรองเท้ารองเท้าเสื้อผ้าจะ ตัวยางรองมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับเจ้าตัว กล่องใส่ของตัวนี้ใส่ของใส่อะไรก็ได้นะ อะไรที่ใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะ <laughs> ครับแล้วทีนี้เรามาดูบริเวณแผงประตูกันบ้างพี่ต่ายชอบมากๆเจ้าตัวเกรด S ในรุ่น สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหมันกระจกมองข้างมันปรับด้วยไฟฟ้าแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ยพี่ต่ายชอบมากๆเลยคือเราไม่ต้องเปิดกระจกไปเอามือไปบิดไปบิดอะไรโอ้อยากอายเขาเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับทันสมัยเลยแหละนี่ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว central lock นะ ประตูเขาไม่มีรีโมทให้นะครับแต่มาพร้อมกับ central lock เราใส่แค่รีโมทเพิ่มอย่างเดียว ตัว เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเออนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ทำไมเขาไม่เอาตรงหัวออกนะ บอกไว้เอาออกเลยจะเป็นของพี่ต่ายอ่ะ นี่เบาะผ้าจะเป็นแบบนี้ปรับสูงต่ำไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เขาออกแบบให้รองรับกับสรีระของเราอยู่แล้วเพราะว่ารถก่อนที่เขาจะเอามาใช้งานโอ้ยเขาสอบถามเขาวิจัยขนาดมาหมดแล้วว่าลูกค้าต้องการชอบอะไรยังไงมันถึงมาเป็นรถคันนี้ไงนี่บริเวณภายในคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอ้โหถึงมันจะเป็นตัว S นะมันก็หรูหรามากๆนี่พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตโอ้มีสามก้านนะครับกระชับควบคุมพวงมาลัยได้แม่นยำมากขึ้นนะครับเวลาที่เราต้องควบคุมทิศทางรถเครื่องเล่นก็จะเป็นเจ้าตัว ซี ดี เอ็ม พี สาม มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะที่สำคัญเนี่ยชาร์จบงชาร์จแบตได้ด้วยโอ้โหมันสุดยอดมากๆ หกแสนห้าพัน บาทไม่แพงบางคนก็เอาไปใส่จงใส่จอเพิ่มก็ก็ดีไปอีกนะครับสวยไปอีก แอร์ก็จะเป็นเจ้าตัวแอร์ เขาเรียกว่าไงมันเป็นแอร์ปกตินี่แหละแต่พี่ต่ายชอบตรงที่เฮ้ยมันดูสวยนะแล้วมันใช้งานง่ายเนี่ยปรับทิศทางนะครับแล้วก็พัดลมน้ำยาแอร์เฮ้ยมันดูมันก็รู้เลยมาพร้อมกับฟิลเตอร์นะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยเกียร์นะครับอันที่จริงมันมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วยนะแต่เจ้าตัวนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความประหยัดน้ำมันแล้วก็ความสนุกเร้าใจในการขับขี่ของเกียร์ธรรมดาพลาดไม่ได้กับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาหกสปีดคันนี้ทีนี้เราไปดูบริเวณห้องเครื่องกันว่ามันเรียบร้อยไหมถ้าตรงไหนไม่เรียบร้อยเราก็ดูไปพร้อมๆกันเวลาพี่ต่ายถ่ายเสร็จพี่ต่ายจะได้ไปเช็ดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยลูกค้าจ่ายเงินลดราคาเป็นแสนเขาจะได้ happy เออถูกไหมเฮ้ยแสนก็เงินนะบางคนบอกว่าเฮ้ยราคานี้มันไม่มัน หกแสนไม่คาดหวังอะไรหรอกราคารถมันไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นเงินนะครับเงินแสนเราเพราะฉะนั้นต้องให้คุ้มค่ากับความคาดหวังของลูกค้านี่มาดูกัน เจ้าตัวเกรด S นะครับเอาจริงๆแล้วมันมีให้เลือก หนึ่งจุดเก้า ก็มี สามจุดศูนย์ นะแต่เจ้าตัวนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดเก้า Gen สอง นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีความแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับของ Isuzu ด้วยให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านี้ขุมกำลังเขาก็จะมีเจ้าเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยในการรีดแรงม้าแรงบิดเออเค้นให้มันออกมาเต็มที่ในยามที่เราต้องการใช้ เค้นไม่ใช่ว่าให้เกินกำลังนะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่อยากเรียกออกมาให้มันเร็วกว่าปกตินี่เจ้าตัวนี้ช่วยได้นี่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  นะครับแรงบิดตัวนี้จะอยู่ถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะโอ้โหเครื่องยนต์พี่ต่ายแบ็คอู้สวยมากๆครับสวยมากๆห้องเครื่องยังสวยเลยรถอีซูซุ การรับประกันเครื่องยนต์ หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือ สาม ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเอออย่าลืมนำรถเข้าศูนย์นะแล้วก็ตอนนี้ฝนน่าจะมีการโปรยปลายมาอีกแล้วแหละเมื่อกี้เห็นพี่พันลบแกถือไก่ทอดมาเฮ้ยหิวเดี๋ยวไปหาซื้อไก่ทอดกินดีกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ต่ายจะถ่ายรูปรถคันนี้ไว้ส่งให้กับลูกค้าหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้วแล้วก็ขึ้นหน้าเพจด้วยนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ